เลอันมาดริดเจอกับทีมอะไรวะเมื่อกี้ดูไม่ทันนี่ทีมผมมีอาติซองกับวินิซิอุส เยสเอาว่ะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้เราอยู่กับเกม EA FC Tactical นะเว้ยเป็นเกมอ่าฟุตบอลรูปแบบใหม่แล้วกันเป็นแนวแบบ turn-based หรือแบบวางกลยุทธ์ทีมนะเพื่อน มา จ่ายมาอุ้ยอุ้ยอุ้ยเชี่ยมันแตะบอลได้โอเคโอเคผมจ่ายหน้าก่อนทีนี้แหละเนี่ยมันจะสนุกตรงนี้แหละเพื่อนเราต้องมาคิดว่าเราจะล็อกหลบเลี้ยงบอลหรือไม่ก็ชิ่งอะไรเงี้ยผมเลือกเป็นเลี้ยงบอลก่อนแล้วกันเพราะว่าค่าเลี้ยงบอลเรานะครับสูงกว่าของฝั่งตรงข้ามนะเว้ยเดี๋ยวผมปิดหน้าผมให้ดูมันจะมีเลี้ยงบอลชิ่งหนึ่งหนึ่งจ่ายบอลการยิง skill move ผมจะเลือกเลี้ยงบอลก่อนแล้วกันเพราะว่าค่าพลังที่จริงเราสูงกว่าทุกอันเลยเราค่าเลี้ยงบอลไปก่อนโอเคเลี้ยงบอลคู่ครับผมไป มามาล็อกหลบเลียอันมาดริดมาแล้วจังหวะนี้ผมจ่ายให้อาติซอนอาติซอนผมเลือกยิงเลยมันใกล้ประตูแล้ว ดูนะครับจะเห็นว่าฝั่งซ้ายจะมีสัญลักษณ์สีฟ้าเห็นปะประเภทของอาติซอนคือค่าพลังจะเป็นความเร็วของเขาจะเป็นสายพลังอะซึ่งเราได้เปรียบอยู่แล้วเราเอายิงเลย ผมจะขึ้นรูปนี้ให้ดู พลังจะชนะเทคนิคเทคนิคจะชนะความเร็วและความเร็วจะจะชนะพลังนี่ไงอย่าบอกเข้าเข้าปะเข้าปะเข้าปะอุ้ยเชี่ยเซฟเฮ้ยมันโหดหรอโอเคได้โอเค เอาจริงเพื่อนเกมนี้เล่นง่ายๆเลยเว้ยเราแค่จำว่าแบบ อ่าสายเทคนิคไหนแพ้สายไหนอะแค่นั้นเลยเพื่อนกับค่าพลังอันนี้ ผมขอเลือกเป็นจ่ายบอลแล้วกันผมเลือกให้อาติซอนครับ อาติซองอ่ะ มาดิเนี่ยโอ้โหภาพสวยมาก feel เหมือนอนิเมะอนิเมะปะมาแล้วผมเลือก skill move มาดูดู skill move อาติซอนดู <laughs> โคตรเท่เซฟไหมมึงเซฟดิมึงเซฟได้ปะล่ะ เออมาดิครับผมอาติซองหนึ่งศูนย์สู้อันนั้นโดผมยังไม่มีโดผมยังไม่มีโด อันนี้ผมกดไลบี้นะครับ ที่จริงหน้าผมบังอยู่มันจะมีปุ่มไล่บี้ไว้ ผมขอปิดหน้าผมแป๊บหนึ่งแล้วกันอะผมจะให้ดูแบบเต็มๆว่ามีปุ่มอะไรบ้างผมเลือกการบล็อกแล้วกันเอ้ยการบล็อกสำหรับการยิงนี่หว่า โอเค โอเคได้อยู่ครับอาติซอนมา อาติซอนนะครับผมอ่าผมเลือก skill move โอ้ย skill move stamina ไม่พออ่ายิงเลยปะ ผมเลือกยิงจะสังเกตนะครับเห็นปะ ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า นี่คือการยิงส่วนค่าพลังบล็อกเขาคือ สองพันแปดร้อยสามสิบเก้า คือจะน้อยมากน้อยกว่าเรามากซึ่งเราได้เปรียบครับพูดเลยไปผมเลือกการยิงแล้วก็กดตกลงไป อาติซอนผมว่าได้ครับผมมาดิ สกัดไม่ผ่านเข้าไหมเข้าไหมเข้าไหมโอเคสองศูนย์ โอ้ซอนโคตรแบกเลยว่ะทีมผม โอเคกดไล่บี้เห็นป่ะมันมีปุ่มไล่บี้อะกดแช่ไว้เลยนะครับอ่าอุ้ยอันนี้ค่าพลังเขาเยอะกว่าแต่ค่าสกัดบอลเราเยอะกว่านะเพื่อนคือเราต้องเดาทางฝั่งตรงข้ามด้วยว่าเขาจะจ่ายเนี่ยเห็นป่ะถ้าเขาเลือกจ่ายบอลให้เราเลือกสกัดบอลถ้าเขาเลือกเลี้ยงลูกให้เราเลือก tackle ถ้าเขาเลือกยิงให้เราเลือกบล็อกนะครับมันจะมีบอกอยู่นะเว้ยเราต้องเดาทางฝั่งตรงข้ามด้วยซึ่งอันนี้ค่าพลังสกัดบอลผมเยอะกว่าผมเลือกค่าสกัดบอลแล้วกันโอเคอ่าเราเข้าบอลสองคนอันนี้เป็น tackle แล้วกันครับผมไป ผมว่าน่าจะได้นะโอเคเลือกสวยเพื่อนไป จบครึ่งแรกแต่อาติซอนผมเหนื่อยมากเลยว่ะ เฮ้ย power play power play จะเหมือนประมาณว่าช่วยเพิ่มมาเพิ่มติดคีเพิ่มอะไรพวกนี้เพื่อนเออเราสามารถกดลากแล้วก็ให้ตำแหน่งให้นักเตะวิ่งไปตำแหน่งนั้นได้นะครับลืมบอก กดลากได้อันนี้ผมเลือกจ่ายบอลแล้วกันครับผมจ่ายให้ วินิซิอุสไปผมอยากให้วินิซิอุสโชว์เหนืออุ้ย โดนบล็อกฝั่งตรงข้ามนะกดไล่บี้ต่อครับผมโอเค อันนี้ผมเลือกเป็นการบล็อกเหมือนเดิมครับแล้วก็ tackle แล้วกันครับไป ดูมามาดิเออ มันยกเหรอสกัดได้ไหมโอเคสวย สวยมาดิอ่าผมเลือกวินิซิอุสโดนบล็อกอยู่หนึ่งตัว อย่านะ อย่าอุ้ยมันบล็อกได้ เอาแล้วไงกดไล่บี้ต่อ ไล่บี้ต่อไล่บี้ต่อโอเคโอเคโอเคอ่าต้องเดาทางผมว่ามันจ่ายแน่เลยแล้วก็ tackle โอเคครับผม สกัดได้เหอะสกัดได้เหอะ สกัดได้เหอะวินี้โอเคสวยเพื่อน วีนี้เราเรากดแช่ลากได้ให้มันวิ่งไปตรงนั้นอ่ะกดมาตรงนี้แล้วกัน กด power play ครับผมมาผมเลือกยิงไงนะ เฮ้ย skill move Sonic Pass แล้ว sprint เอาวันนี้เลยไม่รู้อะไปเลยครับผม ไป มาดิ มาดินี่โอ้ย first touch เหรอ โอ้โหโคตรเร็วจ่ายสวยชิงหนึ่งสองครับผมต่อมาวีนีซีอูดบอลสูงผมเลือก กับดักอ่าผมเลือกการโหม่งแล้วกันได้ปะวีนีซีอูดโหม่งได้ไหมโหม่งได้ไหม เข้าปะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสามเหลี่ยมโอ้ย <laughs> มาดิ เชี่ย เฮ้ย แปลกใหม่ดี เอาจริงผมยังไม่เคยเล่นเกมแนวนี้มาก่อน เป็นเกมฟุตบอลแนว turn-based อย่างที่ผมว่าหรือพูดง่ายๆคือวางแผนสลับกันเล่นใช้ skill feel แบบนั้นนะเพื่อน ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านอีกรอบหนึ่งแล้วกันวันนี้เราอยู่เกม EA FC Tactical นะครับผมนี่เป็นเกมใหม่เลยเพิ่งลงแบบ App Store Play Store เร็วๆนี่เลยวันที่ผมลงคลิปนี้เกมนี้ปล่อยไปที่เรียบร้อยแล้วครับสามารถไปโหลดกันได้ อย่างที่พูดกันไปนะครับว่าเกมนี้เป็นแนว turn-based เดี๋ยวผมพามาดูรายละเอียดนิดหน่อยแล้วกันมาอันนี้คือทีมที่ผมใช้นะเว้ยประมาณนี้แล้วกันคือผมต้องบอกว่าผมเพิ่งเล่นนะครับผมตอนนี้ผมมีแค่ตัวที่เขาแจกมาก็คือมีวินิซิอุสกับอาติซอนซึ่งวินิซิอุสผมสุ่มได้โคตรดวงดีผมทำมาดริดด้วยเพื่อนประเด็นอะทีมผมก็จะประมาณนี้ใช้แผน สี่ สี่ สอง นะครับและอยากบอกว่านักเตะแต่ละคนอัพค่าพลังได้ด้วยเข้ามาตรงอาติซอนนะเพื่อนเห็นปะมันจะบอกว่าการยิงค่าพลังเท่าไหร่เรตติ้งทั้งหมดคือ สองหมื่นหกพัน นี่มาดู skill และนี่คือ skill ของอาติซอนที่ผมใช้ไปเมื่อกี้ให้ดูมามาฝึกซ้อมกันดิมาเอาพัฒนาผู้เล่นแล้วกันครับผมผมจะอัพเวลให้เต็มเลยปะสามสิบสี่เอาสักเอาสักยี่สิบห้าก่อนแล้วกันเกิดไปอัพให้อ่าวินิซิอุสด้วยอ่ะผมอัพ อัพเวลให้ยี่สิบห้าก่อนอืมดูดิวิวัฒนาการคือการตีบวกนะเพื่อนแต่ผมยังไม่มี item ว่ะเออโอเคเอาไว้ก่อนก็ได้แผนควบคุมสั่งอันนี้เราสามารถอัพค่าพลังแต่ละอันได้นะครับเนี่ยว่าจะเอาการยิงเพิ่มเท่าไหร่แต่คือยังไม่มีแต้มผ่านไปก่อน skill move อันนี้ดีมากเราสามารถเนี่ยกดที่ช่องว่างใช่ป่ะแล้วเราเลือกนักเตะได้เราอยากได้ skill ตัวไหนผมจะเอาเป็น อ่า hyper shot ทะลวงดีกว่าอ่ะผมเลือกอันนี้ให้แล้วกันแล้วก็กดเริ่มฝึกนะครับผมเราจะถอด hyper shot ทะลวงออกจากนักเตะคนนี้เพื่อมาใส่อาติซอนกดตกลงไป นี่รอดูเดี๋ยวไปดูในเกมอีกแมตช์หนึ่งลักษณะพิเศษก็เหมือนกันอันนี้ไหวไหวพริบการยิงนะเพื่อนผมจะใส่อ่าเอาเป็นอะไรดีวะคุณภาพการเลี้ยงบอลแล้วกันนะผมไปกดเริ่มฝึกให้อาติซอนเลย นี่ทักษะพิเศษก็คือมันจะเป็น passive นะครับผมอันนี้เป็น active เราสามารถกดได้นะเว้ย skill move อะ และขอบอกเลยว่ายิ่งเวลเยอะยิ่งวิวัฒนาการเยอะหรือตีบวกเยอะนี่นักเตะยิ่งเก่งอันนี้พาร์ทครับผมอุ้ยพาร์ทจะได้รัดฟอร์ดด้วยหรอแล้วก็ได้อวาเลสอุ้ยลดราคาด้วยเหลือแค่สองแบงค์แดงเองอะ skill move อุ้ย stone เดี๋ยวมาจัดแน่เดี๋ยวมาจัดแน่ กดมาที่การเฟ้นหานะเพื่อนเมื่อกี้เข้าผิดเนี่ยมาลองสุ่มดิ อุ้ยผมอยากได้เอ็มบัปเป้ว่ะอ๋อบอกเปอร์เซ็นต์ด้วยนี่ไงเปอร์เซ็นต์ตัวหนึ่งดาว หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ตัวสามดาว สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็แต่ละตัวมีกี่เปอร์เซ็นต์ครับผมอุ้ย ศูนย์จุดห้า คือมาคินยอสครับผมแต่ผมอยากได้คีเรียนเอ็มบัปเป้ว่ะอันนี้เป็นปี ยู ซี แอล นะครับผมมันมีเยอะมากเว้ยอันนี้ flashback อันนี้ไอคอนครับผมซึ่งตอนนี้ ยู ซี แอล กำลังมาผมขอสุ่ม ยู ซี แอล แล้วกันเกิดได้คีเรียนเอ็มบัปเป้สุ่มได้หนึ่งครั้งอ่ะลองสุ่มดิ เฮ้ย มา คีเรียนได้ไหม ขอคีเรียนเอ็มบัปเป้ได้ไหมถึงแม้ว่าจะตกรอบไปแล้วปารีสอ่ะ หรือเอาตัวมาดริดก็ได้มาได้ปะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย มาดิมาดิ อะไร เฮ้ย แอล เอ Galaxy เอ๊ะ มึงใครอ่ะ <laughs> เกลือว่ะเฮ้ยโอ้สุ่มแพ็คเดียวไอ้สัตว์มึงจะหวังเอ็มบัปเป้ อ่ะก่อนจะไปเล่นอีกตาหนึ่งผมจะขึ้นสองรูปนี้ให้ดูนะครับสองรูปนี้คือสิ่งที่สำคัญแทบจะที่สุดในเกมนี้เลยนั่นก็คือความเข้ากันได้หรือแบบค่าพลังไหนแพ้ค่าพลังไหนนะครับสีแดงคือค่าพลังพลังจะชนะสีเขียวคือค่าเทคนิคสีเขียวจะชนะค่าสีฟ้าคือค่าความเร็วนะเพื่อนประมาณนี้แล้วกันอีกรูปหนึ่งก็จะเหมือนกันนะครับ tackle จะชนะการเลี้ยงบอลการสกัดบอลจะชนะการจ่ายบอลหรือการชิ่งหนึ่งสองการบล็อกจะป้องกันการยิงนะเพื่อนต้องเลือกให้ถูกต้องเดาทางฝั่งตรงข้ามอ่ะใครอยากฝึกเองเข้ามาตรงนี้นะครับ beginner mission นะเว้ยตรงนี้ผมว่าสำคัญมากใครที่เริ่มเล่นแรกๆนะครับผมผมว่าต้องมาฝึกตรงนี้เนี่ยไอ้รูปที่ผมขึ้นเมื่อกี้มันก็บอกเหมือนกันน่าจะอยู่ตรงประมาณอันนี้แหละมั้งเนี่ยเรียนรู้เกี่ยวกับคำสั่งและ skill move น่าจะประมาณแถวๆนี้แหละผมจำไม่ได้เหมือนกันเนี่ยอยู่แถวนี้แหละเพื่อนผมว่ายังไงก็ต้องมาฝึกอันผมจะลองฝึกอันนึงแล้วกันเล่นจบลีกโอเคมือใหม่ด่านสี่ World Tour ไปผมไปเล่นเลยโอเคครับผมมาอุ้ยได้ของด้วยอุ้ย อันนี้เอาไว้สุ่มนี่หว่าใช่ปะอ๋อไม่ต้องเติมก็ได้หรอเกมนี้ไม่ต้องเติมก็ได้คือทำ quest แล้วก็เอาเหมือนใน cash อะไปสุ่มของเชี่ยดีว่ะผมลองเล่นนี้ดิ มีทั้งโหมดเนื้อเรื่องโหมดเล่นกับเพื่อนหนึ่งหนึ่งหรือแม้ก็โหมด rank นะครับมีหมดเลยโหมดพิเศษก็มีที่แบบมีแค่จะจำกัดเวลาเราก็จะได้ของมากขึ้นโอเค โอเคมาผมจ่ายเลยโอ้โหโดนดิ
Okay.
โดนอันนี้ผมเลือกเป็นจ่ายบอลก่อนแล้วกันผมจ่ายให้อาติซอนนะครับโอเค เราเรียนรู้ค่าพลังไปแล้วว่าอะไรชนะอะไรนะครับอันนี้น่าจะผ่านโอเค อาตีซอนโอ้โห อ่าค่าพลังซอนเยอะมากดูดิตาแรกที่ผมเล่นเมื่อกี้ สามพัน ใช่ปะตานี้ หกพัน เพื่อนของจริงจัดแล้วผมเลือกอ่าชิ่งหนึ่งสองแล้วกันกับคนนี้ คือค่าพลังเยอะมากหลังจากอัพเวลแล้วอะ เนี่ยเห็นปะเป็น feel แบบ turn-based สลับกันเล่นนะครับถ้าสมมติฝั่งตรงข้ามได้เล่นแล้วก็ต้องเลือกเหมือนเราแหละแต่เราก็ต้องเลือกบล็อกอะไรเงี้ย skill move เฮ้ย กดไม่ทันผมเลือกยิงเลยแล้วกันค่าพลังยิงผม เจ็ดพัน มาดิ มาดิเอาปะล่ะ นี่ไงเลือกเข้ากันเพิ่มเป็น เก้าพันสามร้อย การยิงโอ้โหเข้ารัวๆอยู่แล้วแต่เซฟนะ เนี่ยเป็นไงเป็นไงมาดิมาดิ โอเคนี่ผมก็กดไล่บี้เหมือนเดิมนะครับผมโอเคเรียบร้อยผมเลือกเป็น อันนี้เราได้เปรียบอืมเราจะสามารถเลือกอ่าผมเลือกสกัดบอลแล้วกันอาตีซอนผมเลือกเป็น tackle แล้วกันครับผมไป สามารถแบบอิสระในการเลือกเลยจะเลือกอะไรก็ได้แต่เลือกให้เข้ากับฝั่งตรงข้ามเลือกจะดีที่สุด โอเคผมผมกดแต่ตรงนี้จ่ายบอลนะครับอ่าชิ่งหนึ่งสองกับอาตีซอนแล้วกันครับไป มามาดีอาตีซอนมาแล้วได้ปะไม่ได้สวยโอเค โอเคชิ่ง ชิ่งกับจะจ่ายจะชิ่งให้วีนี้อ่ะผมชิ่งคนนี้กันแล้วกันอยู่หน้าเรามาดิติ critical ครับผมมา ชิ่งสกัดไม่ได้จ่ายกับอาตีซอนและอาตีซอนลูกนี้ครับผมยังไงผมเลือก skill move มามาดิมาดิโอ้ยกูนึกว่าเดอะแฟต ถ้าเซฟได้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะ นี่แหละครับผมแนว turn-based ที่ผมบอก โอเคจ่ายให้อาตีซอนครับ หมดครึ่งแรก สองศูนย์ เราสามารถเปลี่ยนตัวได้งั้นผมลองเอาคนนี้มาดีกว่าเอาสายเทคนิคมาดิ โอเคสลับครับผมเรียบร้อยโอเคน่าจะเปลี่ยนคนเดียวพออาตีซอนแบกสุดเหนื่อยสุดดูดิใช้แต่ซอนเล่นดูค่าพลังดิโอ้โหจะครึ่งนึงแล้วคนอื่นยังเต็มอยู่เลยวินิซิอุสแม่งยังเต็มอยู่เลยอะไปพร้อมลุยครับ ครึ่งหลังได้กำเนิดขึ้นแล้วอุ้ย power play จะช่วยเรื่องอะไรนะอย่างที่ผมบอกเรื่องการติดคีจะดีขึ้นอะไรเงี้ยอ่ะผมเลือกสกัดบอลสกัดบอลอีกรอบนึงโอเค ได้อยู่แล้วพลังเราเยอะกว่าอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันติดคีเฮ้ยเอาลืมไปมันกด power play นี่ว่า อ่าอ่าอ่าโอ้โหเอา tackle แล้วกันอุ้ยอันนี้ค่าพลังเราเยอะกว่าเลือกเป็นสกัดบอล ได้น่าจะได้แหละน่าจะได้แหละน่าอุ้ยไม่ได้อีกคนนึง อุ้ยหลุดสองเลยเหรอ เฮ้ยมันโหดจังอะ power play มันโหดจังอะอ่าโอ้โหค่าพลังเราน้อยกว่าทุกอัน tackle แล้วกันครับผม tackle อีกไป มา มึงจะหลุดอีกเหรออุ้ยมันโอ้โห power play มันโหดจังวะ กดไล่บี้เลยเพื่อนกดไล่บี้กดไล่บี้ ผมว่าเขาน่าจะยิงแล้วแหละเอาบล็อกกับอ่า tackle เลยเสียบเลย มามาดิโอเคสวย จังหวะนี้ผมจ่ายให้ซอนนะผมซอนวิ่งขึ้นบนไปก่อนจ่ายให้นี่เดี๋ยวหวังว่าจะไม่โดนบล็อก โอเคได้อยู่จ่ายให้วินนี่ครับผม โอ้โหวินนี่โดนอ่าค่าพลังวินนี่โหดอยู่แล้วเพิ่งอัพมากด power play ได้ปะกดตอนนี้ไม่ได้งั้นผมชิ่งหนึ่งสองก่อนแล้วกันชิ่งกับอาติซอนครับผม มาดิ power play ผมกดแล้ว เรียบร้อยรอดูเลย critical ผมอัพรัวๆครับผมไม่ต้องห่วง มาผมจะยิงเลยนะเอ้ยผมผมวันนี้ดีกว่ากด skill move ดีกว่า skill move ไม่ได้แล้วเหรอ stamina หมดเหรอ มา โอเค ผมเลือกเป็นยิงเลยแล้วกันครับยังไงผมว่าผมน่าจะชนะอยู่แล้ว มาดิตุ้ม ขอร้องล่ะอย่าเซฟอย่าบล็อกได้โอเคสวยอย่าบล็อกได้เข้าไหมอย่าเซฟนะอย่าเซฟ โอเค สามศูนย์ เชี่ยของจริงจัดขออีกลูกหนึ่งแล้วกัน skill move เลยมาดิมาดิมาดิเดอะแฟตมาแล้วอะมาดิอาตีตอนโอ้โห เซฟได้ก็ไม่รู้จะว่าไงอะมือแตกอะถ้าเซฟได้อะ มาดิ สามเหลี่ยมเอ้ยเฮ้ยบ่องซ้ำได้ปะโอเค อาตีซอนยิงชนเสา โอเค skill move stamina ผมหมดแล้วดูด้านซ้ายดีนะครับ stamina เต็ม หนึ่งพันแปดสิบหก แต่อาตีซอนเหลือ สองร้อยสี่สิบสาม เราใช้ skill move ไม่ได้นะครับเห็นปะอันแรกใช้ สี่ร้อยแปดสิบสาม ใช้ไม่ได้เพื่อนงั้นผมกดชิ่งแล้วกันครับโอเค คุมง่ายมากนะผมบอกเลยนะแบบแทบไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยอะ ไม่ซับซ้อนเพื่อนไม่ซับซ้อนโอเคโอเคโอเคผมว่าผมยิงเลยนะการยิงอาตีซอนพลังการยิงเยอะอยู่แล้ว เจ็ดพัน นะมาดินี่ไงเฮ้ย เซฟป่าวะ โอ้โหสกัดได้เฉยเฮ้ยเฮ้ยสกัดไม่ได้หรอ ห้าศูนย์ มาดิโอเคหมดเวลาพอดีครับเพื่อนสวยดิ อุ้ยเราได้ของเยอะมากทีเนี้ย เจอฉัตรมงเลอันมาดริดไปถึงกับงงกันเลยทีเดียวชะ อุ้ยได้สามดาวเลยว่ะชนะแมตช์ชนะโดยไม่เสียประตูแล้วก็ชนะสาม สามลูกนะครับผมดีว่ะงั้นก็มาขยันทำภารกิจเยอะๆไม่ต้องเติมก็ได้ดิอุ้ยมีร้อยห้าสิบผมไปสุ่มอีกรอบนึงได้ปะอุ้ยได้ของรางวัลอีกโอเคเพื่อนโอเคอันนี้พลังเราเราฝึกซ้อมนะเพื่อนเราต้องมาฝึกซ้อมเพื่อเอาของรางวัลด้วยนะเนี่ยอีกอย่างคือเราจะได้รู้เทคนิคเกมนี้เยอะขึ้น นี่ไงมีอะไรปลดล็อกวะเนี่ย ขับเฮาส์ออกการปรับแต่งสนามหรอผมปลดล็อกพอดีว่ะเพื่อนโอ้นี่ไงเปลี่ยนบอลได้กับเปลี่ยนสนามได้ครับผมโอ้ลูกบอลผมเอานี้เลยสีส้ม ดูสิ เยแล้วก็สนามแข่งเปลี่ยนก็ได้หรอมามาอยากสุ่มว่ะเอาจริงเกมหนึ่งเล่นประมาณสิบนาทีนะผมว่าไม่น่าเกินนี้ผมขอสุ่มเอาอันนี้แล้วกันครับ ผมจะเอาให้ได้ป่ะมาเอ็มมาเป้อะมา มาเหอะขอร้องละ ขอร้องละมา สาม สอง หนึ่งไป ขอร้องละเพื่อนโอ้โห สีทอง กองหลังบราซิล โอ้ยอยากได้เอ็มบาเป้ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเกม EA FC Tactical นะครับ เป็นเกมฟุตบอลแนว turn-based ผมขอบอกเลยว่าไม่เคยเล่นอะไรแนวนี้มาก่อนเลยแม่งแปลกใหม่มาก ต้องบอกก่อนว่าเวอร์ชันที่ผมเล่นนี่เป็นเวอร์ชันเก่านะเพื่อนเวอร์ชันใหม่ตอนนี้เปิดให้เล่นไปที่เรียบร้อยแล้วสามารถโหลดได้ทั้ง Android iOS แล้วก็ลิงก์ด้านใต้คลิปนี้ได้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยสวัสดีก็สวัสดีครับฝากกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์บอกด้วยว่าอยากให้ทำคลิปอะไรเกี่ยวกับเกมนี้หรือมีเทคนิคอะไรแนะนำคอมเมนต์มาไปแล้วบ๊ายบุยอืม